สวัสดีครับวันนี้ออโต้ไทไรท์จะพาทุกคนไปรู้จักกับรถถังต้นแบบของไทยที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในปีนี้นั่นคือธันเดอร์คลาสไทตัน2026รถถังรุ่นใหม่ที่พัฒนาโดยฝีมือคนไทยที่มีเป้าหมายเพื่อยกระดับศักยภาพของกองทัพไทยให้ทัดเทียมระดับโลกรถถังคันนี้ไม่เพียงแค่ทรงพลังแต่ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีล้ำยุคที่สามารถเทียบชั้นกับมหาอำนาจทางการทหารอย่างสหรัฐรัเสเซียหรือจีนได้อย่างไม่อายใคร Thunderclaw Titan 2,26 0ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดทั้งภายนอกและภายในโครงสร้างตัวถังใช้วัสดุผสมระหว่างเหล็กกล้าเกรดพิเศษกับคอมโพสิตทําให้มีน้ําหนักเบาลงแต่แข็งแรงมากขึ้นสามารถต้องกานกระสุนจอบกรอะระดับสูงรวมถึงระเบิดแรงด้านสูงจากระเบิดแสวงเครื่องหรือทุ่นระเบิดได้อย่างมีประสิทธิภาพส่วนของป้อมปืนได้รับการปรับปรุงอย่างชัดเจนมาพร้อมกับปืนใหญ่ขนาด125มเมตร แบบสมุดบอลรุร่นใหม่ล่าสุดที่รองรับกระสุนหลายประเภททั้งกระสุนเจาะกรอบยี APFSDS และแม้กระทั่งกระสุนอัจฉริยะที่สามารถนำวิถีได้นอกจากนี้ยังติดตั้งปืนกลร่วมแกนขนาด7.62ม mm, ิลิเมตรและปืนกลต่อต้านอากาศยานขนาด12.7ม mm, ิลิเมตรที่ควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลจากภายในรถสิ่งที่น่าทึ่งของไทตัน2026คือระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้อัตโนมัติภายในเวลาไม่กี่วินาที ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนกล้องตรวจจับความร้อนและเลเซอร์วัดระยะสามารถทำงานร่วมกับระบบ AI ิคีคราะ์เป้าหมายและยิงได้ทันทีด้วยความแม่นยำระดับสูงเพิ่มอัตราความอยู่รอดในสนามรบได้อย่างยอดเยี่ยมอีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบป้องกันแบบ Active Protection System หรือ APS ที่สามารถสกัดกั้นจรวดต่อต้านรถถังหรือทีปนาวุธนำวิถีที่พุ่งเข้าหารถถังได้อย่างแม่นยำถือเป็นครั้งแรกที่รถถังไห้ติดตั้งเทคโนโลยีระดับนี้ ซึ่งเดิมทีมีใช้ในรถถังขั้นสูงของประเทศมหาอำนาจเท่านั้นในส่วนของเครื่องยนต์นเดอร์เรา่าไททัน2 0 2 6ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จขนาด1,500แรงม้าให้แรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้กว่า70กิโลเมตรต่อชั่วโมงและสามารถเคลื่อนที่บนภูมิประเทศทุกค่าได้อย่างมั่นใจช่วงล่างแบบไฮดรอลิมติที่ปรับระดับอัตโนมัติตามสภาพถนนทำให้ตัวรถยึดเกาะพื้นดินได้ดีและลดแรงสเฉือนที่ส่งถึงลูกเรือ ภายในรถถังได้รับการออกแบบให้มีความสะดวกสบายและปลอดภัยยิ่งขึ้นเบาะนั่งแบบดูดซับแรงกระแทกพร้อมแผงควบคุมที่ออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่ายยิ่งขึ้นหน้าจอดิจิทัลที่แสดงสถานะของระบบต่างๆแบบเรียลไทม์และระบบสื่อสารภายในที่รวดเร็วและเสถียรลูกเรือสามนายได้แก่ผู้บังคับการคนยิงและคนขับสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพผ่านระบบเน็ตเวิร์กเซนริกที่เชื่อมโยงกับศูนย์บัญชาการระดับสูงแบบเรียลไทม์ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ t ทเด d e r ์ค a าสไทตัน2026กลายเป็นที่จับตามองคือความสามารถในการทำงานร่วมกับโดรนลาประเวณและระบบอากาศยานไร้คนขับอื่นๆผ่านระบบควบคุมจากภายในรถโดยใช้ข้อมูลจากโดรนเพื่อวิเคราะห์ภูมิประเทศสับรูและอันตรายที่อาจเกิดขึ้นล่วงหน้าเรียกได้ว่าเป็นการบูรณาการเทคโนโลยีสนามรบยุคใหม่ที่แท้จริงโครงการนี้เป็นผลลัพธ์ของความร่วมมือระหว่างกระทระวงกลาโหมไทยกับบริษัทเอกชนด้านป้องกันประเทศภายในประเทศ รวมถึงนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยชั้นนำในไทยที่ร่วมกันพัฒนาแบบจำลองวิจัยวัสดุและทดลองใช้งานในสนามทดสอบที่จังหวัดลบบุรีและราชบุรีซึ่งผลการทดสอบออกมาเป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่งและทางกองทัพมีแผนที่จะผลิตรถถังรุ่นนี้เข้าประจำการในหน่วยรบหลักภายในปี2026จำนวนชุดแรก40คัน t h u n d e r c l a s Titan 2026ไม่ได้แค่พัฒนาเพื่อการใช้งานในประเทศเท่านั้น แต่ยังมีแผนการส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรในเอเชียตะวันออกเฉยียงใต้ซึ่งให้ความสนใจเทคโนโลยีนี้อย่างมากหรือเป็นก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทยที่จะกลายเป็นผู้ผลิตและส่งออกรถถังระดับโลกในอนาคตความสำเร็จของโครงการนี้ไม่เพียงแต่สแสดงถึงศักยภาพด้านเทคโนโลยีและวิศวกรรมของไทยแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการพึ่งพาตนเองและลดการนำเข้าจากต่างประเทศซึ่งจะช่วยประหยัดงบประมาณมหาศาลในระยะยาว และยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศผ่านการจ้างงานและการพัฒนานวัตกรรมในประเทศทันเดอร์คลาสไททัน2026จึงไม่ใช่แค่รถถังแต่คือสัญลักษณ์ของความมั่นคงทางทหารของไทยในศตวรรษที่21เป็นอีกก้าวหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าคนไทยมีศักยภาพไม่แพ้ชาติใดในโลกทั้งในด้านความคิดสร้างสรรค์เทคโนโลยีและความมุ่งมั่นในการพัฒนาเพื่ออนาคต หากคุณชื่นชอบนวัตกรรมทางทหารของไทยและอยากติดตามความคืบหน้าของรถถังเทเลสตาร์ไททัน2026อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามออโตไทยไรไว้ด้วยนะครับเราจะนำเสนอข้อมูลล่าสุดจากแวดวงรถถังไทยก่อนใครแน่นอนขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับขีขีด